น เดี๋ยวส้มขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะยูอยู่ปราสาทเราเจอกันหน้าฟีดอยู่นะคะคุณพี่กุล <coughs> แม่เอกกัลยาสวัสดีน้องปูอัมภัยจ้า ยายแตนสวัสดีค่ะจากพี่นุ้ยปิยพรนะคะ กินข้าวพนายาสวัสดีน้องส้มสวัสดีแม่เอกกัลยาด้วยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ เข้ามาทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยค่ะเพื่อนๆที่อยู่นอกบ้านเข้ามาทักทายน้องอำไพสวัสดีค่ะคุณยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่นุชคนสวยสวัสดีค่ะจากน้องยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่โชติดาสวัสดีพี่นุชนงนุชค่ะโชติดาค่ะพี่ทานข้าวอยู่จากพี่ปุ้มซุปเปอร์แบ็กนะคะทักทายกันได้ค่ะพ่อใหญ่ศรีสวัสดีน้องส้มค่ะจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพี่วิ ยายแตนแสงอาทิตย์สวัสดีพ่อใหญ่ศรีค่ะหรือว่าพ่อใหญ่วิจิตรนะคะ ทักทายเพื่อนๆในวันหยุดเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาทักทายพูดคุยนะคะ เล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะวันนี้วันรัมบีอ่ะปรัมปรีปรัมไบด็อบอ่ะ สวยอ๋อเนียงรอไปว่าสวยอ๋อ ใครสวยใช่ใช่พี่วิเดวันยายนีเดาผิดขำๆเด้อโอเคจ้าจุงกลับไปว่าสวัสดีนะคะ เอสีนะคะ ใช่ไหมยายนีจุงกลับไปว่ากินข้าวเหรอ โอ้เก่งมากคุณยุ้ยเก่งมากเลยค่ะ <coughs> กำลังจะเรียก <coughs> อ่าแล้วมีใครต่อส้มไหมคะพี่นุ้ย พี่อิสระสวัสดีครับคุณปุ๊คนงามพี่ปุ่มซุปเปอร์แบ็กสวัสดีพี่นุ้ยปิยพรค่ะคุณนุ้ยปิยพรสวัสดีครับจากพญาวิจิตรเปล่าเนาะ อ่าล่ามคุณยายแต่นแปลด้วยนะคะหมูนิดหน่อย สวัสดีน้องส้มค่ะไปเที่ยวมาไปเที่ยวไหนมาคะวันนี้สวัสดีพี่นุ้ยค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะวันนี้พาเด็กๆไปทานเมื่อก่อนใครผ่านเราจะเรียกมาดามหมดเลยนะ <laughs> แม่เอกกัลยาสวัสดียายนีค่ะ วันนี้ที่ไหนฝนตกบ้างคะสมุทรสาครไม่ตกเลยนะคะวันนี้ มีอาการครึ้ม เดี๋ยวส้มขอตัวลงไลฟ์แล้วนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะสุรินทร์อ๋อ สุรินทร์จะเข้าใจเนาะสุรินทร์บุรีรัมย์ บ้านตายุยหลังยุยขำ พี่บุญสมคุณบุญสมสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะมาดามสุพรรณีสวัสดีเพื่อนตุ๊กตาค่ะพี่ต้นบอกว่าปกติค่ะพี่หนุ่มตัวลงไลฟ์แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวส้มขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะอยู่อยู่ปราสาทหยุดใช่ไหมคะเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนกันมาบ้างก็แวะมาพูดคุยกันได้เลยนะคะเราสู่กันฟังค่ะ สามสิบนาทีแล้วยังเนาะเดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลน์แล้วค่ะ อ่าพี่ต้นบอกว่าพี่ต้นวงศกรบอกว่าสวัสดีเหมารวมครับพิมพ์ไม่ทันครับ <laughs> ตราดติดเขมรอ๋อโอเคจ้าโอเคจ้า จากแม่เอียดนะคะบ้านตราดติดเขมรนะคะขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะโอ้เก่งมากคุณยุ้ยเก่งมากเลยค่ะ <coughs> กำลังจะเรียกเมนเหรอคะใช่ค่ะแปลว่าสวัสดีค่ะคุณยุ้ย <laughs> นอกจากมาห้องนี้จะได้เพื่อนแล้วได้ความบันเทิงแล้วก็ได้ภาษาเขมรวลคำด้วยนะคะ <laughs> ยุ้ยคนสหรัฐอเมริกาสินนะคะ ทุกคนนะคะเข้าสู่ห้องของส้มค่ะส้มอยู่สมุทรสาครนะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนสู่สมุทรสาครค่ะเมืองประมงนะคะ ที่นี่มีอาทิตย์สวัสดียายนีนะคะขั้นขั้นยายแตนอ่าขั้นยายแตนหน่อยค่ะ พี่เอียดสวัสดีน้องนีนะจ๊ะ พี่เอียดแล้วแม่เอียด วันนั้นส้มไปได้ภาษาอีสานจากบ้านใครเนาะพี่แววตาหรือเปล่าหรือบ้านแม่เอ๋นั่นแหละสวัสดีครับคุณนงนุชค่ะ พี่นงนุชสวัสดีมาดามนีค่ะ พี่อิสระสวัสดียายนีนะคะ พี่นงนุชสวัสดีน้องอำไพสวัสดีค่ะคุณยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่นุชคนสวยสวัสดีค่ะจากน้องยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่โชติดาสวัสดีพี่นุชนงนุชค่ะ ก่อนไม่ทันเลยใช่ไหม <laughs> พี่ปุ้มซุปเปอร์แบ็กสวัสดีพ่อใหญ่วิจิตรหรือว่าพ่อใหญ่ศรีนะคะพี่นุ้ยปิยพรสวัสดีพี่อิสระค่ะแม่เนาะมาดามนี้สวยทุกคนเลยนะคะแปลว่าสวยไหมโอ้น่าพี่ต้นรู้ได้ไงอ่ะ พี่ต้นรู้ได้ไง บอกฮูคือสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจด้วยนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวส้มจะขอรับนะคะยายแตนแสงอาทิตย์สวัสดีพี่เอียดจ้า ยายแตนแสงแวะมาส่งกำลังใจให้น้องนะคะ คุณยายละเอียดสวัสดีครับจากพ่อใหญ่วิจิตรนะคะพี่วิไลวันสวัสดีน้องยุ้ยธัญรัตน์นะคะเดี๋ยวน้องจัดให้นะคะ พี่อิสระสวัสดีครับคุณปูคนงามจ้า จากมาดามสุพรรณีโอเคจ้าพี่จันยาสวัสดีพี่ตุ๊กตานะคะขอบคุณค่ะขอบคุณดาวสิบล้านดวงจากพี่ตุ๊กตานะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีครับพี่ใหญ่เอียจากพี่อิสระนะคะ พี่ใหญ่น่าจะยังไม่เลิกงานหรือเปล่า อ่าคุณอะไรก็ไม่รู้ภาษาน่าจะภาษา กัน น้องสวยนะคะสวยๆแม่เอียดบอกว่าสวยสวยสวย บกแบ็คค่ะ ส่งหัวใจมาให้ด้วยนะคะส่งหัวใจให้ทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจให้กันนะคะอำไพสวัสดีค่ะคุณยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่นุชคนสวยสวัสดีค่ะจากน้องยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่โชติดาสวัสดีพี่นุชนงนุชค่ะ ภาษาอะไร สวัสดีค่ะ Welcome to my live channel อะไรอามบรัมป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 ีปรัมใบดอบ <laughs> พ่อใหญ่แปลด้วยค่ะ น้องอ่านถูกหรือหูคือกันแล้วไปเอามาจากไหนบ่หูคือกัน พี่ต้นก็รู้ว่าพี่ต้นรู้ได้ไงเนี่ยเปิดอากูแน่เลย มีอาการแน่นจมูกนิดหน่อยนะคะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะเจอเจอกันทักทายกันได้เลยค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดีใจใจค่ะประดับใจใจสวัสดีน้องส้มด้วยนะคะแม่ละเอียดสวัสดีน้องปูอัมภัยค่ะพี่ต้นวงศกรสวัสดีแม่ละเอียดครับนะคะคุณใจสวัสดีน้อง สวัสดีทั้งเจ็ดดวงตาเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะเวียนมาส่งกำลังใจคนเก่งสวัสดีค่ะจากน้องยุ้ยธัญรัตน์นะคะพี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องปูอัมภัยค่ะพี่ต้นภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะพี่ต้น อันนี้ดึง Wi-Fi นะเนี่ยอะไรอามบรัมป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 ีปรัมใบดอบ <laughs> พ่อใหญ่แปลด้วยค่ะ น้องอ่านถูกหรือ พี่ต้นภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะพี่ต้น พี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องเอกกัลยาค่ะ ปกติยายแตนแสงอาทิตย์สวัสดีน้องนุ้ยปิยพรค่ะ โอเคค่ะแม่ละเอียดขอบคุณนะคะเออไม่ใช่แม่ละเอียดโอเคค่ะโอ้เก่งมากคุณยุ้ยเก่งมากเลยค่ะ กำลังจะเรียก พี่ต้นภาพชัดเสียงชัดไหมจ๊ะพี่ต้น พี่ตุ๊กตาสวัสดีน้องเอกกัลยาค่ะ ปกติค่ะแพงมากใช่ส้มเคยกินครั้งหนึ่งตอนไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่อุตรดิตถ์อะค่ะสมัยนั้นและสายปีท่านจะเป็นสิบปีแล้วมั้งคะ สวัสดีพี่ต้นวงศกรสวัสดีพี่หมูจันยาค่ะพี่จันยาสวัสดีพี่นงนุชนะคะ คุณบุญสมสวัสดีคุณยุ้ยโอเคจะไม่เอียดทำไมไม่เอียดรู้อ่ะ แม่เอียดคนที่ไหนเนี่ย แม่เอกกัลยาสวัสดีพี่เอียดค่ะคุณยุ้ยธัญรัตน์สวัสดีมาดามสุพรรณีนะคะ จริงๆจริงๆอาหารทะเลเยอะมากเลยนะคะถ้าเพื่อนๆลงใต้นะคะแวะตลาด มหาชัยได้นะคะมีอาหารทะเลเยอะนะคะ นั้นถ้าวันไหนไม่ติดภารกิจใดๆนะคะก็จะเปิดบ้านทุกวันหนึ่งทุ่มตรงพยายามเคลียร์ พยายามเคลียร์ภารกิจ พยายามเคลียร์ภารกิจให้ให้จบก่อนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายทุกคนค่ะขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ เห็นเหรอคะใช่ค่ะแปลว่าสวัสดีค่ะคุณยุ้ย <laughs> นอกจากมาห้องนี้จะได้เพื่อนแล้วได้ความบันเทิงแล้วก็ได้ภาษาเขมรมาละคำด้วยนะคะ คุณยุ้ยธัญรัตน์นะคะ ทักทายจับไม้จับมือกันได้เลยค่ะ